หน้าให้ตาไปโดนเติบไปอยู่ลา์มืออยู่หน้าจะคลิปก,กว่ามอือเนี่ยแหละเพราะว่าบุาได้ใคลิปใหนน้เอซีเบิ้งเลยเนาะกินทอดกันยูโบะเนาะทุกคนหรือว่าบุาค๊คกินทอดกันแล้วหรือว่าลืมถักบนเราบอกกรหายกินทอดเด็กสาวดำๆคนนี้ได้เด้อเมน,นี้กะเมน,นี่อย่างไรดอกเขาก็มาเป็นแม่ชีเดยที่เก้าขนาดเนาะเป็นลูกสาวที่ดีของแม่ฮานะกับแม่กับข้อให้แม่กินเลยนีเนี่ยแต่เมน,นี้เขาได้เขาไม่มาด้ทุกคนเพราะว่า,วา ว่าเป็นของเขาดของอันขอ,ของของป้าป้าเอาไม่ไห้ป้าบอกว่าเอาลองไปสิ่งเดียว่าเมื่อคีอหอมหรือบองหอมขอม้าวใหม่มันจะนาดสีหอมหอแลยนะทุกคนเนาะไปมาทุกคนวันนี้ฮอซีมานึงอันข้าวใหม่ เข,เขาเขาเนี่ยเ,เห็ดแต่เขาเจ้าพร้อมพร้อมให้ของม,มาเลย <c oughs> ได้กินข้าวไปลเดินทางนี้ <c oughs> หั้ง <c oughs> ังไรยัง <c oughs> ว่าบอกแค่นัน้นปิดนำก่อนปิดู่ <c oughs> 山嘞。 หวดหมดฉันทนมากเลยครา,า้งแ้กกะทานหมดร้อนให้ใจไม่พอใจ ไปด่นหดผักปาร์ตเพื่อนสีหดได้มูไมธ่ธรรมดาเอาคือบบปิดก่อนสันเอาบอเบ้าเราว่ทรายนี่เทอตัวอีกปอันั้นด้จับให้มันพูดมันยังไงวะเออนี่อย่างวะ โดไก่เด็กกะบอกว่าตัวนั้นขุมไม้นะคะกบปลูกกอมันบรทันออกเถอะปลูกมกทั่วเขาปลูกมกทั่วเบอือม ลินบานำนี่ลินลูกบอลลินวันนี้นะลินได้นำบ่ือนนั้นหอแล้วบ่เออไปกรับคืนนี่มันไหนสดนี่มันไม่ลดเท่าที่่มันไม่หดเลยอ้ไรเออค nè, nó ở là đây này này, anh em mình đang học buốt ở đây. anh con, anh con dám làm được không? ha, bye ปไปแล้วเียกบดหน,นื่นเด้อไปทางนั่นทางนั่นเจอภัยกัะยาด้วยอบประสนเล้วเด้อ เยะกยาเนาะเกือเจ้เาหันเจียกยาเลยดักเป็นก็เป็นได้หม้อเมดไฟเกเป็นมอดว้นทุกคนมาได้กินข้าวใ่นักเสยดาย ีหนหนึ่งเขาเท่านึงเพราะว่าบได้หหงเพราะว่าหงมัมกในหุงเขาหงบได่หนึ่งเขาเขากินเขาเขากินเขาอย่างวะเขาเจ้าออกผู้หงกับ,บผแม่หน้าหนงมันนี่เป็นคนหง <c oughs> อือหือหอมหวนๆเลยข้วใหม่ข้วใหม่หอมห้วนๆเลยที่อีเลมลบอกว่า เราถามอ,อีแม่ว่าสุกละโบอันเขาไหมนี่เขาผัดทานหนึ่งดนก็นได้ตี้แหละอีแม่บอกว่าบุ๊มนว่าเจ้าบริกิน์ข้าวเหนียวมาดนแล้วเจ้าพูดตีบอัน,ลอนแล้วกินบ้างอืมอ่นอนคฮะอืมาก,กามินอะไร